ก็ใน วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของการปฏิบัติ ซึ่งก็ได้ลงมือปฏิบัติกันเต็มที่ในช่วงบ่าย ช่วงเช้าก็ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อม นะแต่วัน พรุ่งนี้เป็นต้นไปก็ได้ภาวนากันเต็มที่ การเตรียมพร้อม ด้าน สัปปายะต่างๆว่าเป็นที่อยู่อาศัย ด้านอาหารบิณฑบาต ทางด้าน บุคคล สนับสนุนและ สิ่งแวดล้อม แล้วก็วิธีการปฏิบัติ ทั้งสี่ประการนี้ถือว่าเป็นตัว ช่วยสนับสนุน เพราะเรามีกัลยาณมิตรมีพระสงฆ์เป็นพี่เลี้ยงเป็นกัลยาณมิตรในช่วงปฏิบัติ ดังนั้นเราก็จึง มีความมั่นใจว่าเราจะ สามารถ บรรลุองค์ ของการปฏิบัติได้ไม่ยาก หมายถึงว่าเราตั้งเป้าไว้ที่ ความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติเป็นหลัก ดังนั้นในเบื้องต้นนี้เราจึง กระตุ้นให้เกิดความรู้สึกตัวโดยการจดจำ นำกายกับใจมาอยู่ด้วยกัน เป็นระยะระยะ เพราะว่า เราทั้งหลายเนี่ย แสวงหาที่พึ่งภายนอกมา ไม่เฉพาะชาตินี้เท่านั้น ถ้ามีชาติก่อนๆนู้นก็หลายชาติมา ชาติก่อนๆของเรานู้นก็ได้แก่ปู่ย่าตายาย ขึ้นไป หลายชั่วคน สิบชั่วคนยี่สิบชั่วคนร้อยชั่วคนพันชั่วคนขึ้นไปอันนั้นชาติก่อนๆของเรา ถ้าหากว่าจะเป็นรูปธรรม นะ ถ้าหากว่าท่านเหล่านั้นจะได้ มีที่พึ่งทางด้านจิตใจ เราก็ไม่ได้เกิดมาเพราะท่านมีที่พึ่งแล้ว แต่พอท่านเหล่านั้นค้นหาที่พึ่งไม่พบ ก็จึงได้ฝากที่พึ่งให้เราได้แสวงหาต่อมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าเรามาถึงชาติปัจจุบันนี้เราก็ยังหาที่พึ่งไม่เจอ เราก็ต้องฝาก ฝากคนต่อไปอีก รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปอีก ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่จะเจอนะ ก็คิดว่าเป็น วาสนาบารมีของเราทุกคนที่ได้มาพบกัน มาแสวงหาที่พึ่ง ที่ เข้าใจว่าเป็น ที่พึ่งที่ถูกต้องและชัดเจน ที่ได้พิสูจน์มาแล้ว มากกว่า สองพัน ปี ที่พระพุทธเจ้าได้พิสูจน์มาท่านค้นพบ แล้วก็มีพระอริยสาวกและพระอรหันต์ทั้งหลายก็ได้พิสูจน์ ต่อต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ว่าที่พึ่งที่พระองค์ค้นพบนั้นเราสามารถเข้าถึงได้ ถ้าถามว่าตั้งแต่ สองพัน กว่าปีมานี้ เราได้เคยพบพระพุทธองค์บ้างไหม และได้เคยพบคำสอนของพระพุทธองค์บ้างไหม ได้พบ แต่ทำไมเราไม่เข้าถึงธรรมของท่าน เพราะเราขาดกัลยาณมิตร นะ เพราะกัลยาณมิตรนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้อย่างนั้น ผู้ที่จะบรรลุถึง ความสุขที่เป็นบรมสุขที่ไม่ต้องไปทุกข์อีก ต้องประกอบด้วยองค์สองประการ นะ คือหนึ่ง มีกัลยาณมิตรผู้รู้จริงมาบอกทาง สอง มี ความสามารถในตัวเรา ที่จะ เข้าถึงเส้นทางที่ท่านบอกนั้นได้ ถ้าประกอบด้วยองค์สองประการนี้ ท่านบอกว่า เข้าถึงทางของท่านทุกคน ดังนั้นทางของท่านเป็นทางที่ไม่ต้องเดิน แต่เป็นทางที่มีอยู่แล้ว เป็นทางที่มีอยู่แล้ว แต่เราต้องค้นหาให้เจอ เท่านั้นเอง ทางสายนี้เรียกว่าทางสายเอก ทางสายอริยมรรค คือทำกายกับใจให้เป็นเอกนั่นเอง เรียกว่าทางสายเอก แต่ทำกายกับใจให้เป็นสองอยู่ มันก็ไม่ใช่ทางสายเอก ปัจจุบันนี้เรายังเดินทาง สองสายอยู่ สายสุขเราก็จะเอา สายทุกข์เราก็จะเอา แต่ถ้าเราเดินทางสายเดียวเนี่ย เราจะเดินทางสายไหน ถ้าทางสายหนึ่งเป็นสายสุข สายหนึ่งเป็นสายทุกข์ แต่ถ้าจะรวมสายสุขสายทุกข์เข้าด้วยกันนะ เราเรียกว่าสายอะไร อันนี้ท่านทั้งหลายพอจะเดาออกแล้ว พอได้ผ่านมาหลายงานแล้ว คุณวินัยว่ายังไง
อนิจจัง
สายอนิจจัง ไม่สงสัยใช่หรือว่าไม่ใช่ทางสายไหน เขาบอกว่าทางสองสายเนี่ยทางสายสุข ทางสายทุกข์ ที่เราเดินมาตลอดเนี่ย เราจึงไม่พบทางสายเอก ถ้าจะรวมทางสองสายได้เข้าด้วยกันเรียกว่าทางสายเอก เราเรียกชื่อว่าอะไร
ที่เหลือ
เหนือสุขเหนือทุกข์ค่ะ
ทางเหนือสุขมันก็ยังเป็นสองสายอยู่เหนือสุขด้วยเหนือทุกข์ด้วยก็เป็นสองสายอยู่ เอ๊ะจะเอาอย่างไงดี ทางสายกลางใช่ไหม เออก็ง่ายๆนะ ทางสายสุข ก็คือทางสายกามสุขานิกานุโยคทางสายทุกข์ก็เรียกทางอัตตกิลมถานุโยค ทางสายไม่สุขไม่ทุกข์เรียกว่าทางสายกลางทางสายกลางเป็นทางสายเอกแล้วมันอยู่ตรงไหนตรงกลาง นั้นเราจะเรียกตรงกลางก็ยังกำกวม ไม่แน่ว่าอยู่ตรงไหนเป็นกลาง แต่ถ้าจะเรียกให้ตรงลงไปว่าทางสายที่ ไม่ทุกข์ นะทางสายที่ไม่ทุกข์นะ ไม่ใช่ไทยทุกข์ก็ไม่ใช่สุขก็ไม่ใช่แต่ มันไม่ทุกข์ซึ่งไม่ใช่ทั้งสุขทุกข์และไม่ใช่ทั้งสุข เพราะนั้นถามว่าความไม่ทุกข์ในตัวของเราในมีไหม ในกายในใจของเรามีไหม เคยสัมผัสมันบ้างไหม ถามทุกคนสำรวจลงไป ในขณะนี้ทุกข์ด้วยเรื่องอะไรเนี่ยขณะนี้มีไม่ทุกข์ไหม ไม่มีเนี่ยทางมันมีอยู่แล้วเนี่ยไอ้ความไม่ทุกข์มันมีอยู่แล้วเนี่ย ใช่ไหม ถามว่าไอ้ความไม่ทุกข์อย่างนี้มันจะอยู่กับได้ตลอดไปได้อย่างไร อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องทำ ใช่ไหม ทางไม่ทุกข์เนี่ยมีอยู่สัมผัสอยู่ทุกขณะอยู่แล้ว แต่ที่เราต้องการคือ ให้ ไม่ทุกข์อย่างถาวรเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่เรามาทำกันเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราทุกข์อะไรนักหนานะ แต่เราต้องการที่จะให้ความไม่ทุกข์เนี่ยมันมีอยู่อย่างถาวร ไม่ทุกข์นี่จะเรียกว่าสุขได้ไหม คุณวินัย
ทุกข์น้อยเหรอ
อ๋อทุกข์น้อยก็ไม่ใช่ทุกข์น้อยก็ยังทุกข์อยู่ดีอันนี้มันไม่ทุกข์เลยอ่ะทุกข์น้อยก็ยังเป็นทุกข์อยู่ ทางไม่ทุกข์เนี่ยมีชื่อใหม่เรียกว่า บรมสุข <laughs> นิพพานังปรมังสุขังไงเคยได้ยินไหม นั่นแหละนิพพานังปรมังสุขังคือสายบรมสุขแต่จะเรียกว่านิพพานก็รู้สึกเออมันใหญ่โตไปหน่อย เรียกว่าสายบรมสุขก็แล้วกันคือสายไม่ทุกข์ ถามว่าสายทางสายนี้มีไหมปิดสปอตไลท์สามดวงนี้ได้นะ ดังนั้นเองคือเรากำลังเดินสายทางสายนี้ สายไม่ทุกข์เนี่ยเราจะเจอมันได้อย่างไรอ่าก็มาคุยกันในรายละเอียดนะ เราจะมาคุยกันเรื่อง อ่าทางสายไม่ทุกข์กัน ถามว่ากายเนี่ยมันเป็นทุกข์ไหม กายเนี่ยเป็นทุกข์ตลอดเวลาไหม อ่า ใจเนี่ยเป็นทุกข์ตลอดเวลาไหม ใช่ไหม ทุกข์เป็นบางคราว ทุกตอนที่เราไปรู้มันเข้า นะถ้าหากว่า เราไม่ไปสำคัญมั่นหมายมันก็ไม่ทุกข์นะร่างกายเราจะโอ้ทุกข์ตรงที่ว่าเราไป อยู่กับมันเข้า ถ้าเราไม่มันมีตัวทุกข์อยู่ถ้าเราไม่อยู่กับทุกข์เนี่ยเราจะทุกข์ไหม ในบ้านเราเนี่ยมีไฟถ้าเราไม่ไปจับไฟเนี่ยมันจะร้อนไหม ไม่ร้อน <laughs> ในกายในใจของเรามันมีทุกข์อยู่ก็จริงแต่ถ้าเราไม่เข้าไปจับมันเนี่ย มันก็ไม่ทุกข์ นะอันนี้มันยังไงอยู่นะฟังให้ดีนะ ในบ้านเรามีไฟอยู่นะไฟฟ้าไฟหุงต้ม ไฟฉายไฟ อะไร หลายไฟเนี่ยมันมีอยู่แต่ว่าเราก็อยู่กับมันได้ใช้ประโยชน์กับมันได้ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ให้ให้เรา ถือว่าเป็นเครื่องประดับแล้วกันนะอย่าไปมีเรื่องคานกับแมงเม่ารู้รูปประดับสวยเหลือเกินอย่างเงี้ยนะคิดมุมใหม่นะ <laughs> โอ้โหนะสวยมาก ดังนั้นเราจะเห็นว่าถ้าเรามองให้มันเป็นทุกข์มันก็เป็นทุกข์ใช่ไหมมองให้เป็นสุขก็เป็นสุขแต่อย่าให้มันเผลอเข้าปากก็เลยพรึบเข้าปากนี่ไอกันอุตลุดก็แล้วกันนะหลวงพ่อพูดนี่หลวงพ่อก็เผลอฮุบเข้าไปในยุ่งเลยเนี่ยนะ เป็นบรรยากาศที่สวยมากเลยเห็นไหมหาดูได้ยากนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้น เปิดดวงข้างนอกโน่นนะปิดข้างในนี้ใช่ เออไม่ต้องดูหน้ากันนะ เออปิดปิดดวงตานี้ด้วย ครับ เพราะนั้นเราก็ ไม่ต้องหนีคุณเหมียวดูตรงนั้นแหละอย่าไปหนี ตัวเล็กๆกลัวเราตัวก็อย่างมันเยอะแยะเลย <laughs> คิดในมุมว่าเปิดสายดวงข้างนอกเลยเปิดดวงข้างนอก ดวงเออข้างนอกด้านหน้านะ เออ เอาละแค่นั้นก็พอ นะดังนั้นเองเรากำลังมาเดินสายทางไม่ทุกข์ร่วมกัน แล้วเราก็จะ